ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ต้องนะคะ ก็สำหรับคำถามนะคะ หรือข้อสงสัยนะคะ ถ้าอาจารย์ท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยก็ฝากไว้ในแชทก่อนก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามในช่วงท้ายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนถัดไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงรายละเอียดของการออกแบบ เอ็ม ซี นะคะเอ่อว่าจะมีกิจกรรมเล็กน้อยนะคะ ที่จะให้ทุกท่านนะคะ ได้ลองทำความเข้าใจเกี่ยวกับความสามารถที่เราพูดถึงหรือว่า competency นั่นเองนะคะ โดย competency ที่เราพูดถึงในที่นี้นะคะ จะเป็น competency ที่ ดีของ เอ็ม ซี นั่นเองนะคะ อยากให้อาจารย์ทุกท่านนะคะ ได้ลองอ่านประโยคต่างๆเหล่านี้นะคะ ที่เป็นประโยคเขียน competency ค่ะ แล้วลอง ใช้ annotate stamp นะคะว่าอาจารย์คิดว่า competency ที่ดีของ เอ็ม ซี อะค่ะ ควรจะเป็นอย่างไรนะคะ จากจากประโยคเหล่านี้ค่ะ อาจารย์สามารถสแตมป์ได้เลยนะคะ ใช้ ฟังก์ชัน annotate นะคะ แล้วก็สแตมป์ลงบนข้อความที่อาจารย์คิดว่าเป็น เอ็ม ซี ที่ดีเอ่อเป็น competency ที่ดีของ เอ็ม ซี ค่ะ ซึ่งมีมากกว่าหนึ่งอันแน่ๆเลยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ มีอาจารย์ท่านใดอยากจะเพิ่มเติมตรงไหนไหมคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเช็คกันสักนิดนึงนะคะ ว่ามีข้อความไหนที่อาจารย์คิดว่าเป็น competency ที่ดีของ เอ็ม ซี นะคะ จะมีอันนี้นะคะ ผู้สอนสามารถจัดการเรียนรู้โดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและสื่อต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนบรรลุผลลัพธ์การเรียนรู้ นะคะ แล้วก็จะมี อันนี้นะคะ planning for student motivation นะคะ ค่ะ ก็ จากข้อความทั้งหมดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ เอ่อวาเนี่ยนำมาจาก competency จริงๆนะคะ ของทั้งใน Digital Promise แล้วก็ใน For Life for Lifelong long learning org ของเราเองอะนะคะ โดยที่จริงๆแล้วอะค่ะ ในการเขียน competency เนี่ย ก็จะมีโครงสร้างนะคะ ของการเขียน competency ด้วยนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะ แบบนี้นะคะ ขออนุญาตเคลียร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ก็ competency ที่ดีนะคะก็คือการกำหนดสมรรถนะนะคะ ความควรมีความชัดเจนนะคะใน micro credential นะคะ ควรจะมีแค่หนึ่งเกณฑ์สมรรถนะเท่านั้นนะคะ โดยจะต้องเป็นทักษะที่มีงานวิจัยรองรับ หรือว่าเป็นสิ่งที่สามารถแสดงออกสาธิตออกมาได้ แล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยหลักฐานที่ส่งเข้ามา submit ใน เอ็ม ซี นั่นเองนะคะ เดี๋ยว รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เราอาจจะได้พูดถึงกันมากขึ้นในช่วงที่เราได้ออกแบบ